สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ ราคาประหยัดนะครับครับผม ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Corolla Altis นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E Auto นะครับผม คันนี้นะครับใช้ได้ทั้ง น้ำมันนะครับ แล้วก็แก๊ส แอล พี จี นะครับ หัวฉีดนะครับ เหมาะมากนะครับ กับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับผมใช้ได้สองระบบเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาชมรอบคันก่อนนะครับผม เครื่องหัวฉีดนะครับ วี วี ที ไอ นะครับผมคันนี้ ครับประหยัดน้ำมันทนทานนะครับผม ครับไม่จุกจิกนะครับผม ครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็ไปรับตัวมาจากกรุงเทพนะครับผม ครับครับทางไกลได้ครับ ครับ เชื้อเพลิงแก๊สนะครับ เฉลี่ย โลละบาทนะครับตกวิ่งโลละบาทนะฮะครับ ใครมองหาความประหยัดนะครับน้ำมันแพงนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะฮะครับ ครับ รถ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะครับกล้ารับประกันได้นะครับผม ครับ แวะนิดนึงภาษีก็ ปีหกหกนะครับ รถจดสองพันสี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราคาแสนต้นๆนะครับ ครับ ตัวถังถือว่าโอเคเลยนะครับผมสีสวยเลยครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับผมระบบแก๊สใช้งานได้ปกตินะครับผม ครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถใหม่ก็ผ่อนแพงครับ รถแบบนี้ก็ใช้ได้ ใช้ได้ดีนะครับผม ครับดูแลรักษาดีๆก็ใช้ได้ยาวนะครับคันนี้ ครับ รุ่นนี้ราคาไม่ค่อยตกด้วยนะครับ ครับภายในก็เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเบาะผ้าก็ไม่ดีนะครับกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานนะครับ กระจกข้างก็ไฟฟ้าครับปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม มี ไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้ ภายในถือว่าดูดีเลยนะครับผมสะอาดดูดี ครับ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ไมล์สองสิบเจ็ดนะครับ คันนี้คันนี้แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับผมปกติเลยนะครับ จอก็ใช้งานได้นะครับ ครับเครื่องเล่นเป็นจอแล้วนะครับ อ่ะครับมาแล้วครับ ครับ โอ้แผ่นเยอะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูกระจกหน่อยนะครับ คันนี้วิ่งร้อยยี่ร้อยสามนิ่งนะครับคันนี้ช่วงล่างนิ่งครับปกตินะครับ กระจกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคามอไซค์นะครับ ถ้าพูดไปแล้วก็ราคาแค่มอไซค์นะฮะ แต่ได้รถ ถือว่า คุ้มค่ากับเงินมากนะครับคันนี้ อ่ะโอเคนะครับกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเครื่องเสียง มีนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมตะเข็บ ประตูนะครับผม ทั้งสี่บานนะครับ ไล่ไปดูทีละบานนะครับ ดูเพื่อเช็คว่า ด้านข้างเดิมไหมครับมีชนมีหนักพลิกคว่ำไหมเราดูที่ตะเข็บนะฮะมีเม็ดอาร์คนะครับมีเม็ดอาร์คด้วยครับ เม็ดอาร์คตื้นไหม มีรอยซ่อมแซมไหมนะฮะ ครับถังแก๊สเป็นถัง แคปซูลนะครับผมครับ จุได้ประมาณสี่สิบแปดลิตรนะฮะเต็มถังก็ประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยนิดนิดนะฮะ ตอนนี้แก๊สก็ โลอ่า โลละ สี่สิบห้าบาทนะฮะเออลิตรละสี่สิบห้าบาทนะครับ ครับ ท้ายเดิมนะครับยางอะไร แม่แรงนะครับเก็บตะเข็บท้ายนะครับซีลเดิมนะครับ ครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับ อ่ารุ่นนี้ร้อยจะร้อยเก้าแรงม้านะครับถ้าจำไม่ผิด ครับ อ่านะครับตะเข็บ เม็ดอาร์คประตูนะครับเดิมนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเลยเย็นมาถึงด้านหลังเลยนะครับตอนนี้ ยาง เป็น ยางหนึ่งเก้าห้าหกสิบ อาร์ สิบห้านะครับปีสองพันยี่สิบนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ก็ใช้ได้อีกยาวนะครับยางสำหรับยางนะครับ ดูเม็ดอาร์คบานสุดท้ายนะฮะ ด้านหน้าด้านหน้าซ้ายนะครับปกตินะครับ ครับ รถเพิ่งโอนมาเป็นป้ายขอนแก่นนะครับโอนมาเป็นชื่อผมไว้นะครับ ครับ อ่าทะเบียนก็สวยนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ คือเวลารอบแอร์ทำงานนะครับเครื่องจะเร่งนิดนึงนะครับ พอรอบแอร์ตัดครับเนี่ยจะเงียบนะ ครับ เครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าเพจเพจปีศูนย์สี่นะครับผม ครับ ศูนย์สี่จุดศูนย์สี่นะครับ ครับสำหรับท่านที่มองหานะครับรถไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากสำหรับช่วงนี้นะครับรถน้ำมันช่วงน้ำมันแพงนะครับไม่รู้ว่าจะลด น้ำมันจะลดช่วง ตอนไหนนะฮะ ไม่มีกำหนดเลยนะฮะก็ หารถไว้ใช้งานที่มีแก๊ส แอล พี จี ด้วยครับประหยัดด้วยก็ถือว่าดีมากนะครับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ขายเงินสดแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมครับ สำหรับใครที่ไม่มีเงินสดครับมีเงิน ก็สามารถมาดาวมาจัดไปใช้งานได้นะครับผมราคารายละเอียดก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับ ลูกค้าที่จะมาจัดนะครับครับ วันนี้ขอนำเสนอรถสวยๆนะครับราคาประหยัดนะครับเพียงเท่านี้นะครับสนใจทักเข้ามาคุยกันนะครับครับสวัสดีครับ